เช็คเงินบนแอปรัฐจ่ายวิธีโหลดแอปรัฐจ่ายเช็คสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท วิธีติดตั้งแอปรัฐจ่ายเช็คเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และผู้พิการ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และผู้พิการ ด้วยรัฐบาลนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ เพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศ ด้วยโครงการนี้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังกำหนดให้ตรวจสอบสิทธิการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ล่าสุดนะคะ กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้เพิ่มช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เข้ามาเป็นอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปเช็คสิทธิ์กันได้ แอปพลิเคชันรัฐจ่ายคืออะไร รัฐจ่ายเป็นแอปพลิเคชันที่แสดงรายละเอียดการรับเงินสวัสดิการสังคม และสวัสดิการแห่งรัฐตามสิทธิ์ของผู้รับสิทธิ์ โดยจะต้องลงทะเบียนและยืนยันตัวตน ขอใช้งานแอปพลิเคชันเท่านั้น จึงจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินสวัสดิการได้ หากติดตั้งระบบแอปรัฐจ่ายบนสมาร์ทโฟนสำเร็จแล้วต้องทำอย่างไรต่อ เข้าสู่ระบบกรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก คลิกค้นหา นอกจากแอปพลิเคชันรัฐจ่ายแล้ว ยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ประชาชนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป